อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน <laughs> เสียงเริ่มแหบแล้วนะ เพราะว่าอัดติดต่อกันหลายคลิปแล้วนะคะ อ่าพื้นที่ผิวและปริมาตรของกรวยนะคะ อ่ามาเริ่มที่ทำความรู้จักกับกรวยก่อนนะคะ กรวยเขาบอกว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่าโคนนะคะ กรวยคือทรงสามมิติที่มีฐานเป็นรูปวงกลมมียอดแหลมนะที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกับฐาน และเส้นที่ต่อระหว่างจุดยอดและจุดใดๆบนขอบฐาน เป็นส่วนของเส้นตรงที่ยาวเท่ากันเรียกว่าสูงเอียงนะและกรวยที่สูงเอียงยาวเท่ากันเรียกว่ากรวยตรง ในทางคณิตศาสตร์ให้ความหมายของคำว่ากรวยดังดังนี้นะรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นรูปวงกลม มียอดแหลมที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกับฐาน และส่วนที่ต่อระหว่างจุดยอดกับจุดใดๆบนขอบฐานเป็นส่วนของเส้นตรงที่เรียกว่ารูปเรขาอ่าเรียกว่ารูปเอ่อเรียกรูปเรขาคณิตสามมิตินี้ว่ากรวยนะสรุปก็คือดูรูปดีกว่านักเรียนดูรูปแล้วจะเข้าใจลักษณะของกรวยชัดเจนขึ้นนะคะอ่ากรวยนี้มีฐานเป็นวงกลมนะคะมีสองแบบกรวยตรงกับกรวยเอียงนะคะกรวยตรงกับกรวยเอียง ในระดับม สาม เราจะเรียนกรวยตรงนะกรวยเอียงเอามาประกอบให้นักเรียนรู้จักเฉยๆเนาะอ่ะกรวยตรงมียอดแหลมอ่ากรวยมียอดแหลมนะคะแล้วก็มีสูงเอียง สูงเอียงคือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากกรวยนะมาขอบฐานนั่นแหละลากจากยอดกรวยมาขอบฐานนะเรียกว่าสูงเอียงนะแล้วก็ถ้าเป็นกรวยตรงนะที่ลากจากยอดอ่ายอดกรวยนี่นะคะมาอย่างขอบฐานเนี่ยไม่ว่าจะลากตรงไหนปุ๊บมันจะเป็นเส้นที่เท่ากันหมดเลยนะเป็นเส้นตรงที่เท่ากันหมดเลยนะคะอันนี้คือสูงเอียงเนาะต่อไปสูงตรงสูงตรงก็คือส่วนสูงปกตินี่แหละก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากตรงกลางฐานถ้าเป็นกรวยตรงเนาะถ้าเป็นกรวยเอียงก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะไม่อยู่กึ่งกลางฐานนะคะมันจะไม่อยู่กึ่งกลางฐานส่วนแกนแกนก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดมากึ่งกลางฐานถ้าเป็นกรวยตรงแกนกับสูงตรงอันเดียวกันเนาะถ้าเป็นกรวยเอียงแกนกับสูงตรงในคนละตัวนะนักเรียนอ่ะต่อไปฐานอ่ะเห็นแล้วเนาะฐานเป็นรูปวงกลมรัศมีรัศมีของฐานฐานเป็นรูปวงกลมก็คือรัศมีของวงกลมนั่นเองนะรัศมีของวงกลมที่เป็นฐานนั่นเองอันนี้ก็ นะส่วนประกอบของวงกลม เอ้ย ของกรวยนะ ทีนี้มาดูพื้นที่ผิวของกรวย พื้นที่ผิวของรูปเรขาคณิตใดๆก็ตาม มันก็คือพื้นที่โดยรอบของรูปเลรูปทรงเรขาคณิตนั้นๆนะคะ พื้นที่ผิวกรวยก็คือพื้นที่โดยรอบของกรวย ซึ่งประกอบไปด้วยสองส่วนคือพื้นที่ผิวข้าง ผิวข้างก็คือด้านข้างของกรวยตรงนี้นะคะเนี่ย ด้านข้างถ้าเราเอากรรไกรตัดตรงขึ้นไปปุ๊บแล้วคลี่ออกมา มันจะเป็นสามเหลี่ยมฐานโค้งแบบนี้ นะ คล้ายๆรูปพัดนะเนาะเป็นสามเหลี่ยมฐานโค้ง อ่าทีนี้ พื้นที่ฐานอ่าส่วนที่เป็นพื้นที่ฐานฐานเป็นรูปวงกลมนะพื้นที่ฐานก็คือพื้นที่วงกลมสองส่วนนี้รวมกันเรียกว่าพื้นที่ผิวข้างทั้งหมดของกรวย นะคะ ทีนี้มาดูที่มาของสูตรการหาพื้นที่กรวยเนาะ เนื่องจากว่านะคะนักเรียนพื้นที่ผิวข้างของกรวยเนี่ยเท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง อ่านี้ให้นักเรียนดูรูปนี้เป็นประกอบนะ สามเหลี่ยมฐานโค้ง ซึ่งสามเหลี่ยมฐานโค้งรูปนี้ก็เกิดจาก การตัดมาจากวงกลมวงหนึ่ง นะตัดพื้นที่ออกมาจากวงกลมวงหนึ่งแบ่งมาเป็นบางส่วนนะ นะตัดแบ่งออกมาและ วงกลมวงนี้ จะมีรัศมีเป็น L นะรัศมีทำไมถึงให้เป็น L เพราะว่า กรวยอันเนี้ยพื้นที่ตรงนี้สีเขียวเนี่ยนะถ้าตัดออกมาจากวงกลม วงใหญ่วงนี้แล้วเอามาทำเป็นรูปกรวย นะทำเป็นรูปกรวย ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างของกรวยสีเขียวๆเนี่ยนะกลายเป็นด้านข้างของกรวยแล้วจะเห็นว่าตรงเนี้ย นะมันจะเท่ากับสูงเอียงของกรวยเล็กอันนี้พอดี นะเราก็เลยให้เป็น L นะคะ ส่วนตรงฐานโค้งที่เป็นฐานโค้งของสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อประกอบเป็นกรวยแล้วมันก็คือพื้นที่โดยรอบของ ฐานวง ที่เป็นวงกลมของกรวยนั่นเองซึ่ง ความยาวโดยรอบของกรวยตรงนี้ นะกรวยเล็กอันนี้นะความยาวโดยรอบฐานก็คือสอง พาย r ถ้าเราให้รัศมีของกรวยเล็กเป็น r เล็กนะคะ ก็คือสอง พาย r ก็แปลว่าตรงเนี้ย ความยาวจาก ฐานโค้งของสามเหลี่ยม ที่เป็นฐานโค้งเนี่ยนะคะความยาวของฐานโค้งเนี่ยก็จะเท่ากับสอง พาย r เช่นเดียวกันนะเพราะมันเป็น ตัวเดียวกันนะ ความยาวก็เลยเท่ากัน อ่ะทีนี้ เขาบอกว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมฐานโค้งอัตราส่วนนะระหว่างพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง ต่อพื้นที่วงกลมหมายถึงรูปนี้พื้นที่ตรงนี้ ต่อพื้นที่วงกลมทั้งหมดวงกลมใหญ่ทั้งหมดนี่นะ ต่อพื้นที่วงกลมใหญ่ทั้งหมด จะเท่ากับอัตราส่วนระหว่าง ความยาวของฐานโค้งก็คือความยาวของส่วนโค้งเฉพาะตรงนี้นะคะ ต่อด้วยความยาวรอบรูปของวงกลมก็คือความยาวทั้งหมดของวงกลมใหญ่วงนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพื้นที่สามเหลี่ยมฐานโค้งต่อพื้นที่ของวงกลม วงกลมวงใหญ่วงนี้ ซึ่งวงกลมวงใหญ่วงนี้พื้นที่ก็ใช้สูตรพาย r กำลังสอง แต่ r ในที่นี้เป็น l เราแทนเป็น l ก็เลยเป็นพาย l กำลังสองเนี่ยนะพื้นที่วงกลมใหญ่เป็นพาย l กำลังสอง ส่วนความยาวรอบฐานโค้ง ก็คือความยาวตรงนี้ก็คือความยาวของฐานกรวยอ่ะความยาวรอบฐานกรวยก็คือสองพาย r เล็กนะสองพาย r เล็ก ต่อด้วยความยาวรอบรูปวงกลมก็คือวงกลมใหญ่วงกลมนี้ ความยาวรอบวงกลมใหญ่วงกลมนี้นะคะก็คือวงกลมใหญ่ก็คือความยาวปกติก็คือสองพาย r นั่นแหละ เพียงแต่ว่า r ของวงกลมใหญ่เป็น l มันก็เลยกลายเป็นสองพาย l นะสองพาย l นะเมื่อแทนค่าเสร็จปุ๊บจะเห็นว่าอ่าเหลือแค่พื้นที่ของสามเหลี่ยมฐานโค้งที่เราไม่สามารถแทนค่าได้ เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมฐานโค้งอย่างเดียวก็เท่ากับตรงนี้หารอยู่นะคะก็แก้สมการเอามาคูณ เอามาคูณ พอเอามาคูณปุ๊บจะเห็นว่านะคะสองพายตรงนี้มันตัดสองพายตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ L กำลังหนึ่งตัด L กำลังสองก็เหลือ L กำลังหนึ่งนะหารกันเหลือเท่านี้ เสร็จปุ๊บ ตัวที่เหลือเหลืออะไรบ้างตัวเศษ ตัวเศษเหลือ r เหลือ pi เหลือ l คูณกันก็เป็น pi rl ตัวส่วนเป็นหนึ่งแล้วก็ไม่เขียนนะ สรุปแล้วพื้นที่ของสามเหลี่ยมฐานโค้งด้านข้างตรงนี้นะก็คือ pi rl มีค่าเท่ากับ pi rl ดังนั้นไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมฐานโค้งก็คือพื้นที่ผิวข้างของกรวยก็มีค่าเท่ากับ pi rl อันนี้ก็คือที่มาของสูตรการหาพื้นที่ผิวข้างนะคะอ่าทีนี้มาดูสูตรการหาพื้นที่ผิวของกรวยอ่าก็เท่ากับพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างเนาะฐานเป็นรูปวงกลมใช้สูตร pi r กำลังสองส่วนพื้นที่ผิวข้างใช้สูตร pi rl นะคะเพราะนั้นก็ได้สูตรนี้ออกมา r ก็คือรัศมีของกรวย L ก็คือสูงเอียงของกรวยเนี่ย R กับ L นะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างประกอบเลยเนาะเพื่อให้เราเข้าใจยิ่งขึ้นเนาะอ่าตัวอย่างที่หนึ่งนะคะตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าอ่าแท่งไม้ รูปร่างเป็นกรวยอันหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวสิบสองเซนติเมตรอ่าสูงเอียงเอ้ยโทษทีสูงสูงธรรมดานะสูงตรงแปดเซนติเมตรจงหาพื้นที่ผิวกรวยนี้อ่านักเรียนจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือ บอกเส้นผ่านศูนย์กลางของฐาน ยาวเท่ากับ สิบสอง ก็แปลว่ารัศมีก็เป็นครึ่งหนึ่งคือ หก ถูกไหมคะ รัศมีก็เป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางคือ หก บอกสูงตรงมา แปด อ่า แต่ L ไม่ได้บอกมา ถ้าเราจะหาพื้นที่ผิวนักเรียนต้องไปดูในสูตรนะว่าตัวแปรที่อยู่ในสูตรมีอะไรบ้าง ตัวแปรพายนี่ไม่ใช่ตัวแปรนะนักเรียนพายเนี่ยเป็นตัวที่เราทราบค่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัวแปร ตัวแปรคือตัวที่ไม่ทราบค่า อ่า แปรเปลี่ยนไปตามโจทย์ที่โจทย์กำหนดให้นะ มี R กับ L เนี่ยคือตัวแปร เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาพื้นที่ผิวของกรวย แปลว่านักเรียนต้องรู้ R กับ L ให้ได้ก่อน ถึงจะแทนค่าในสูตรได้ แล้วก็หาคำตอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เขาบอก R มาแต่ L ก็ไม่ได้บอกมา แปลว่าเราต้องไปหา L ให้ได้ก่อน เราถึงจะหาพื้นที่ผิวข้างกรวยได้ อ่า ทีนี้เราก็ไปหา L ตามรูปเราจะเห็นว่าอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็ใช้พีทาโกรัสหาเหมือนเดิมนะคะ อ่า จากสามเหลี่ยมมุมฉาก จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่า จะได้ c กำลังสอง ครูก็เขียนให้นักเรียนดูทุกครั้งเลย c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง เพื่อนักเรียนจะได้จำสูตรแม่นๆเนาะ อ่า c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ตรงข้ามก็คือ L นะคะ แปลว่า c ก็คือ L ก็เป็น L กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง a กับ b คือด้านประกอบมุมฉาก ประกอบกันเป็นมุมฉาก ให้อะไรเป็น a หรือ b ก็ได้ เพราะว่ามันบวกกันนะสลับที่ได้นะคะ อ่า ก็เป็น หกกำลังสองนะ r คือหก แล้วก็ h ก็คือแปด ก็เป็นแปดกำลังสอง เพราะฉะนั้น L กำลังสองก็เท่ากับ สามสิบหก บวก หกสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นเอง เพราะฉะนั้น L อะไรเอ่ยยกกำลังสองเราได้หนึ่งร้อยก็คือสิบนะ ได้ L เป็นสิบนั่นเอง อ่า เมื่อรู้ L แล้วนะคะ รู้ R แล้ว รู้ รู้ L แล้วเราก็ไปหาพื้นที่ผิวของกรวยนะ อ่า จากพื้นที่ผิวกรวย เท่ากับพื้นที่ฐาน บวกพื้นที่ผิวข้าง ผิวข้าง ฐานเป็นรูปวงกลมใช้พาย r กำลังสองนะใช้พาย r กำลังสองบวกพื้นที่ผิวข้างใช้ พาย r l นะเราขี้เกียจแทนพายหลายตัว เราก็ใช้วิธีการดึงตัวคูณร่วมเลย ตัวคูณร่วมของสองพจน์นี้ก็คือพายกับ r แล้วก็ดึงพายกับ r ออกมา อ่า พจน์แรกดึงพาย r ออกไปจาก r กำลังสองดึงออกไปหนึ่งตัวก็เหลือ r เนาะ บวกด้วยพจน์ที่สองดึงพาย r ออกไปก็เหลือเหลือ l เนาะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยแทนค่านะ แทนค่า อ่าแทนค่ากับนักเรียนครูขอแทนตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่า ก็ได้เท่ากับ พายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะจริงๆพายมีค่าประมาณอยู่สองค่าคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะค่าพายยี่สิบสองส่วนเจ็ดกับ สามจุดหนึ่งสี่ แต่ว่าข้อนี้โจทย์กำหนดให้ใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเราก็ใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเนาะยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ r r ก็คือหกนะคะ คูณวงเล็บ r ก็คือหกบวก l l หามาแล้วก็คือสิบ นะคะก็เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ส่วนเจ็ด r คูณหก บวกสิบหกนี่อันนี้น่าจะตัดไม่ได้แล้ว เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนักเรียนตัดไม่ได้ก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เอาเศษคูณกันก็เป็น สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ตัวส่วนก็คือเจ็ดนะ เสร็จแล้วก็หารด้วยเจ็ด หารเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นทศนิยมที่ ไม่ลงไม่ซ้ำทศนิยมไม่ซ้ำไม่รู้จบนักเรียนเรียนก็ประมาณเอาเป็น ทศนิยมสองตำแหน่งนะคะก็ ตอบเป็นค่าประมาณได้นะคะ ประมาณเอาเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง อันนี้ก็เป็น สาม ร้อยเอ็ดจุด เจ็ดหนึ่งนะคะเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สาม ร้อยเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง พื้นที่ตอบเป็นตารางนะคะครูใช้ตัวย่อนะตาราง หน่วยเป็นเซนติเมตรก็เป็นตารางเซนติเมตร อ่าก็ตอบแค่นี้นะคะ ก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว อ่าต่อไป นักเรียนไปดูตัวอย่างที่สองต่อนะตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองเขาบอกว่า จงหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยที่มีรัศมีของฐานเป็นเจ็ดนิ้วอ่ารัศมีตรงนี้นะ เจ็ดนิ้ว สูงตรงยี่สิบสี่ อ่ากำหนดพายเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่ะไม่ได้บอก L มาอีกแหละ ไม่ได้บอก L มาเหมือนเดิมคล้ายๆตัวอย่างแรกเลย อ่ะเราก็ไปหา L ก่อนนะจาก จากสามเหลี่ยมมุมฉาก จะได้อ่ะ พื้นที่เหลือน้อยนะครูแทนค่าเลยนะคะหา L เลยนะคะ C ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ L เนาะก็เป็น L กำลังสอง ตรงนี้ตรงข้ามมุมฉากเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองก็คือด้านประกอบมุมฉาก แต่ละด้านยกกำลังสองก็บวกกันก็เป็นยี่สิบสี่กำลังสองบวกด้วยเจ็ดกำลังสอง ก็ได้ L กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบสี่กำลังสองเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบหกบวกกับเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า นะ L กำลังสองก็เป็นหกร้อยยี่สิบห้านะคะ ก็แปลว่า L อย่างเดียวคือ ยี่สิบห้า เนาะ ตัวที่ยกกำลังสองได้ หกร้อยยี่สิบห้า ก็คือ ยี่สิบห้า แปลว่า L เป็น ยี่สิบห้า อ่า เมื่อได้ L เสร็จปุ๊บ อ่า รู้ R กับ L เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปแทนค่าในสูตรก็จะได้ อ่า จาก พื้นที่ผิว กรวย เท่ากับพื้นที่ฐาน บวกพื้นที่ ผิวข้าง เฮ้ย ขอโทษนักเรียน ข้อนี้เขาให้หาพื้นที่ผิวข้างอย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ หาพื้นที่ผิวข้างอย่างเดียว อ่ะ โอเค ครูหาด้านนี้แล้วกัน อ่า จากพื้นที่ ผิวข้างกรวย จากพื้นที่ผิวข้างกรวย เท่ากับ พาย อาร์ แอล พายเราใช้เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ใช้ตัวนี้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ R R ก็โจทย์บอกมาคือ เจ็ด นะ คูณ L L ก็หามาแล้วคือ ยี่สิบห้า นะ แล้วก็ หาผลลัพธ์ได้เลย ก็จะได้เป็น นะ ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบห้า ก็เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบพื้นที่ผิวข้างคือ ห้าร้อยห้าสิบ ตาราง ใช้ตัวย่อนะคะนักเรียน ตารางนิ้วแล้วกัน อ่า ข้อนี้ก็ตอบเท่านี้นะคะ ได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว งั้นไปดิไปดูตัวอย่างที่สามต่อนะ ตัวอย่างที่สามนะ เขาบอกว่า อ่า เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่า กรวยอันหนึ่งมีสูงเอียง ยี่สิบห้า สูงเอียง ยี่สิบห้า อ่ะ เขียนไว้ก่อน สูงเอียง ยี่สิบห้า พื้นที่ผิวข้าง ห้าร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร จงหาพื้นที่ผิวของกรวยนี้ ให้หาพื้นที่ผิวทั้งหมด แต่บอกพื้นที่ผิวข้างมานะ แล้วถ้าเราจะหาพื้นที่ผิวของกรวย แปลว่าเราต้องรู้ R กับ L ถูกไหมคะ เพราะนั้นข้อนี้ R ก็ไม่ได้ อ่า บอก L มาก็จริงนะ สูงเอียง แต่ไม่ได้บอก R มาใช่ไหมคะ R ไม่รู้นะเนี่ย เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ L คือ ยี่สิบห้า L คือ ยี่สิบห้า บอกมา เพราะนั้นต้องไปหา L เอ่อ ต้องไปหา R ก่อน อ่า ซึ่งหาจากอะไร หาจากสิ่งที่โจทย์บอกมาตรงนี้แหละ เนี่ย หาจาก พื้นที่ผิวข้าง กรวย เท่ากับห้าร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตรอ่ะครูเขียนย่อนะ อ่ะ เนื่องจากว่าเรารู้ว่าพื้นที่ผิวข้างกรวยเนี่ยมันใช้สูตรเป็น pi อาร์ แอล ก็แปลว่า pi อาร์ แอล เท่ากับห้าร้อยห้าสิบนะคะ pi เขาให้ใช้เป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะโจทย์กำหนดมาให้ใช้ตัวนี้คูณ r r เนี่ยเราไม่รู้ติดค่า r ไว้ ส่วน L เรารู้แล้วโจทย์บอกมาคือยี่สิบห้า นะก็แปลว่าคูณกันแล้วได้ห้าร้อยห้าสิบ ทีนี้พอแทนค่าปุ๊บมันจะติดตัวแปรเดียวคือ r เราก็แก้สมการหาค่า r นะ r ของเราก็จะเป็นห้าร้อยห้าสิบ อ่ะส่วนด้วยอะไรเอ่ย ยี่สิบห้าคูณอยู่เอายี่สิบห้าไปหารเนาะ อ่าอันนี้ก็คูณอยู่ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณอยู่ก็เอาไปหาร หารก็คือหารเศษส่วนก็คือคูณด้วยส่วนกลับ คูณด้วยเจ็ดส่วนยี่สิบสอง จริงๆแล้วมันคืออันเนี้ยเหมือนหารด้วยยี่สิบห้าทั้งสองข้างเนี่ย เนี่ยมันเอายี่สิบห้าหาร ก็จะตัดตัดหมดถูกไหมคะ อ่าอันนี้ก็เหมือนคูณด้วยเจ็ดส่วนยี่สิบสองทั้งสองข้าง แต่ข้างนี้เป็นไงคะ ตัดตัดนี่ไง นะ อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็คล้ายๆย้ายข้างแต่จริงๆคือคูณด้วยจำนวนเดียวกันทั้งสองข้าง อ่ะ r ก็เท่ากับเท่านี้หาผลลัพธ์ออกมานะคะ เอา ยี่สิบห้าตัดเลยนะยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สองได้ห้าสิบ ห้าสิบห้าลบห้าสิบเศษห้า ห้า ห้ากับศูนย์ก็เป็นห้าสิบอีก ห้า ยี่สิบห้า สองเป็นห้าสิบอีกนะคะต่อไปก็ยี่สิบสองตัดยี่สิบสอง หนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง หนึ่ง ยี่สิบสอง อ่ะก็จะเหลือ r เท่ากับเจ็ดเนาะ เจ็ดคูณหนึ่งก็ได้เจ็ดนะ ก็ได้ r เท่ากับเจ็ดนะคะเมื่อได้ r เสร็จแล้ว r ก็รู้แล้ว l ก็รู้แล้วก็ ไปหาพื้นที่ผิวได้เลยนะคะให้หาพื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวยแล้วก็ จาก พื้นที่ผิว กรวย เท่ากับ พื้นที่ฐาน บวกพื้นที่ ผิวข้าง ฐานเป็นรูป วงกลมใช้สูตร พาย r กำลังสอง บวก พื้นที่ผิวข้างใช้ พาย อาร์ แอล เนาะ พาย เขาใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะก็เป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ r r เราหามาแล้วคือเจ็ดนะคะ แต่เป็น r กำลังสองก็คูณเจ็ด สองครั้ง บวกกับพื้นที่ผิวข้างอันนี้ไม่จำเป็นต้องแทนให้เสียเวลาเพราะอะไรคะเพราะโจทย์บอกมาแล้วพื้นที่ผิวข้างเท่ากับห้าร้อยห้าสิบ แทนไปเลย ห้าร้อยห้าสิบนะ ส่วนอันนี้ตัดได้เราตัด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด มันก็จะเหลือแค่ ยี่สิบสองคูณเจ็ด สองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่เนี่ย คิดในใจ เจ็ดคูณยี่สิบ เจ็ดสองสิบสี่ ร้อยสี่สิบ เอาเจ็ดคูณสองอีก เจ็ดสองสิบสี่ เป็นร้อยห้าสิบสี่นะคะ เนี่ยบวกกันได้ร้อยห้าสิบสี่ อ่า ก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บวกห้าร้อยห้าสิบ บวกกันแล้วก็เป็น ห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นหกร้อย ห้าสิบบวกห้าสิบเป็นอีกหนึ่งร้อยเป็น เจ็ดร้อยสี่นะคะ เจ็ดร้อยสี่ เจ็ดศูนย์สี่ อ่า เจ็ดศูนย์สี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ดร้อยสี่ หน่วยเป็นตารางนะคะ ตาราง เซนติเมตรนะ โจทย์กำหนดมาเป็นเซนติเมตรนะ หน่วย ก็ตามนั้นนะคะ ตารางเซนติเมตร อ่า โอเค แล้วก็ตอบแค่นี้นะคะ อ่า จบ หวังว่าคงจะทำให้เรียน พอเข้าใจมากขึ้นเนาะ เสร็จแล้วก็ ต้องขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไป ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามในห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ